สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใส่ปุ๋ยอโวคาโดนะคะ อันนี้ปลูกอยู่สวนในบ้านค่ะ อยู่บริเวณริมโขงนะคะ เป็นสูตรสิบห้า สิบห้านะคะ ที่จะใส่ สามเดือนให้ใส่ครั้งหนึ่งนะคะ เราใส่แล้วก็จะกะกะเอานะคะ เดี๋ยวเรามาโชว์ปุ๋ยกันนะคะ จะเป็นของยาร่าก็ได้นะคะ หรือกระต่ายก็ได้นะคะ สูตรสิบห้า สิบห้านะคะ เอามาจากสวน แบ่งมาใส่ค่ะ ค่ะ ก็ถอนหญ้าออกรอบต้นก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ เราก็ใส่ไป กะกะเอานะคะ นี่ค่ะปุ๋ย นะคะ อันนี้จะเป็น บูทเจ็ดค่ะบูทเจ็ด ตอนเอาลงปลูกก็เป็นดอกแล้วนะคะ เป็น หนึ่งลูกค่ะแต่มันร่วง นะคะ บูทเจ็ดค่ะ เราก็ถอนหญ้าออกบริเวณนี้แล้วนะคะ เราก็จะกำใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะโรยรอบด้านนะคะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณสองกำมือค่ะ ห่างจากโคนต้นนะคะ อย่าไปใส่ใกล้โคนต้นเดี๋ยว จะเค็มนะคะ นี่ค่ะ นะคะ พันธุ์บูเจ็ดค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นพันธุ์กาโน่นะคะ กาโน่ตอนนั้นแพะมากินแล้วค่ะ แพะมากินไปแล้ว เหลือแต่ตอนะคะ แต่ตอนนี้ก็หลังจากแพะกินนะคะ ก็ ป่งใบออกนะคะ ถอดยอดออก สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้เราก็จะใส่นะคะ รอบบริเวณต้น โอเค พันกาโน่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นพันไข่มุกดำค่ะ ไข่มุกดำนะคะ ถอดยอดนะคะ แพะก็กินเหมือนกันค่ะ ที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยตอนนั้นนะคะ เพิ่งเอาลงดินนี่ค่ะ ค่ะ ก็จะบริเวณรอบนะคะ ค่ะ พันกาโน่ค่ะ อันนี้ปีเตอร์สันค่ะปีเตอร์สันแต่เป็นทาบกิ่งค่ะ ทาบกิ่งไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้ปลูก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะมันสู้เสียบยอดไม่ได้นะคะ ทาบนี่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ ค่ะ ปีเตอร์สันนะคะ อันนี้จะเป็นปีเตอร์แฮสนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ บางต้นก็ สวยงามนะคะบางต้นก็เจริญเติบโตดีบางต้นก็ ไม่ใช่ว่าเจริญเจริญเติบโตดีทุกต้นนะคะ เราก็จะปลูกบริเวณ บริเวณบ้านในบ้านนะคะ ก็จัดสวนประมาณนี้ค่ะก็ตัดหญ้าและตรงนั้นก็จะเป็นต้นปาล์มนะคะ อันนี้ปลูกในบ้านได้นะคะอโวคาโดค่ะปลูกไว้ทานเองนะคะ สี่ต้นเนี่ยค่ะเก็บทานเนี่ยได้ขายด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวถ้ายังไงเดือนเมษายนเนี่ยถ้ามันร้อนมากนะคะเราก็จะทำการมุงให้ก่อนค่ะดูว่าใบไหม้ไหมจะไปรอดไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะจัดการมุง ถ้ายังเขียวถ้าใบเขียวแล้วต้นแข็งแรง แดดไม่แผดเผาอะไรเราก็จะไม่มุงนะคะก็จะดูดูก่อนค่ะ เพราะต้นนี้เราปลูกยังไม่มุงนะคะปลูก ตอนแรกยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้อะไรมุงค่ะ แต่ต้นก็แข็งแรงเพราะว่าเราเอาเปลี่ยนถุงใหญ่ก่อนแล้วเราค่อยเอามาลงดินมันก็เลยปลูกแข็งแรงนะคะก็เลยไม่ตาย ก็การเจริญเติบโตก็ดีนะคะเดี๋ยวก็จะได้มาทาสีให้ นะคะ บูทเจ็ดนะคะต้นนี้บูทเจ็ดค่ะ ค่ะ ส่วนพันกาโน่นะคะ พันกาโน่ก็จะ คงไม่ได้มุงแล้วค่ะเดือนเมษาเนี่ยเพราะว่าต้นเขาใหญ่แข็งแรงแล้วเราก็ดูลำต้นนะคะ นี่คือรอดตายแล้วค่ะต้นใหญ่มากค่ะก็คือคำว่ารอดตายแล้วนะคะ ค่ะ ไม่ต้องมุงนะคะอันนี้ค่ะ ก็ให้สังเกตดูว่า ต้นไหนน่าจะมุงต่อไปหรือไม่มุงต่อไปอะไรประมาณนี้เราสามารถดูได้ค่ะ แต่ว่าพันธุ์นี้นะคะ มุกไข่มุกดำนี่ก็อาจจะมุงให้เขาก็ได้นะคะเดือนเมษาปีหน้าก็ดูก่อนค่ะว่าอากาศบ้านเราจะร้อนเหมือนปีที่แล้วไหมนะคะ ก็สังเกตถ้าต้นอโวคาโดไม่ไหวมีอาการเหี่ยว ยอดไหมเราก็ต้องรีบมุงค่ะ เราก็ดูก่อนค่ะ พันกาโน ถ้าแพะไม่ถ้าแพะไม่มากินนะคะก็จะท่วมหัวไปแล้วค่ะอันนี้ที่แพะกินแล้วมันกุด กุดไปตอนนั้นที่เราลงเป็นคลิปไปนะคะ ตอนนี้ก็ขนาดแพะมากินนะคะ คิดว่าพันธุ์นี้น่าจะเหมาะสมกับอากาศบ้านเรานะคะดูการเจริญเติบโตค่ะ ยอดบักยูมยอดบักใหญ่คุณอาจารย์ขนาดแพะมากินกุด กุดจนสั้นแล้วนะคะ ยังเจริญเติบโตขนาดนี้เลยค่ะ ก็รอดู ช่วงพฤศจิกานะคะพฤศจิกาหรือว่าเมษาเออไม่ใช่พฤศจิกามกราว่าจะออกดอกไหมคะ ถ้าออกดอกยังไงก็ติดลูกแน่นอนเลยค่ะคิดว่านะคะพันกาโนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแม่น้ำโขงนะคะให้ดูว่าน้ำโขงขึ้นเกือบถึงตลิ่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ